มันมีสิทธิบุคคลนะที่ดังมาก จะมาเอกกล้อง
นี่ดังมาก
ตามป่าตามตรงแบบแบบ
คนที่ทำให้เรารอนานมาก
หนึ่งชั่วโมงทวน
ไม่ได้อยู่
ดูโม หลายงานแล้ว เป็นความรู้สึกด้วยเดี๋ยวเราให้ลูกค้าก่อนด้วยกัน
ไปไปคุณถ่ายถ่ายเพื่อน สวัสดีครับผม ยื้อปะนี่
ว่าแต่สวยจ้า
นำมือไม่ใช่ไก่กูหลาย
เอออีหลีแล้วแหงหนายื้ออยู่หนาแล้วแหงยื้ออยู่
หน้าสดจ้ะ
ว
สหน้าสดแต่
ยากมือไหนแล้วมาเหยื่อ
ไม่ยื้อ
แต่งก็ยื้อไม่แต่งก็ยื้อเจ้า
เป็น
ก็ให้แม่แซมมันแถวว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่พี่น้องฟินแลนด์คาเฟ่นะครับผมสาขา อุดรธานีเอาสวัสดีครับ
เขาคือโชคดีใช่ไหมก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ยทำไมหน้า หน้าเต็มจัง
วันนี้ไปแบบว่าแบบบวงสรวงมาไง
โอ้
เที่ยวอะไร
ไปบวงสรวงมา
แล้วที่เอาเหมือนเดิม
หน้าก็ยังบวมหน้าไปบวงสรวงอยู่หน้าก็ยังบวมอยู่ตอนนี้
วันนี้ไปบวงสรวงไงกรมหลวงมาใช่ไหมคืนนี้กรมหลวงก็จะประทานให้เราเลย
เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องทุกเรื่องเลย
black black coffee ครับ
บุญว่าก็ประทานพรเหรอวันนี้
แล้วก็เค้กส้ม
อะไรอ่ะ
วันนี้เข้าร้านนะครับที่ทำมือของร้านเบลเบลเพราะว่า
เอาเส้นคอแนเส้นคอแน
ไหน อุ้ยทรงผมใหม่เพิ่งเห็นตายละ
ปีเตอร์
ชื่อปีเตอร์เหรอ
พี่เด้อ
ยังไงนี่
กูดู
ประทานพรนะวันนี้
กลับขอนแก่นจ้า
ที่นี่ขอนแก่น ขอนแก่นพันพรวันนี้
อ๋อวันนี้
ไม่ได้เตรียมชุดมา
ลงซานเบิกอรุณเบิกป่าแล้ว
อรุณเบิกฟ้า
เออ
ไหนดูซิพนักงานดูใกล้ชิดพวกผมไปที่รอเหตุ
ปีเตอร์ใช่ไหมนะคนไหนคนไหน
ที่ยังเขาฟัน ฮะ
ปีเตอร์
เขาทำอยู่แล้วอ๋อแต่ก่อนทำคนนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่
ก็ดูโอเคดูดีนะ ดูดีดูดี
ดูดี
ดูดีดีอีกทีนึงว่ามันเป็นมันคืออะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสเต็ปยังไง
เลยเหรอ เอาซอสน้ำแข็งเลย ซอสน้ำแข็งเหรอ
เมื่อคืนอะไรเนี่ย เพื่อน
ซอสน้ำแข็งเหรอลูก
เดี๋ยวไปดูซอก่อนนะ ซอมาคาเฟ่นะครับ ซอมา พัด
ไกลมากนะ
ไกลขนาดนี้ก็มานะครับ
ความรักไง
หลักซอโอ๊ย
เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
หลักซอ ลักซอโอ๊ยซอสวยจังเลย มาจากโพนทองนะเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้ลูกค้ามาจากโพนทองละเอียดนะครับ
ตัวแทนกาแฟในขายังเป็นตัวอยู่นั่นเนี่ย
ยังเป็นตัวอยู่
ยังมีชิดอยู่ใช่ไหม ไม่ว่าพี่มาเที่ยวบอก ตอนเดียวว่า
เออมันก็ถึงแล้วแล้วงานไม่หลาย
เมื่อเช้ายังนั่งมา
วันนี้นางรำสี่หมื่นคนนะคะ
จริงเหรอ
อะไรนะคะ
สี่หมื่นคนนะครับบอสวันนี้น่ะ
นี่น้ำตาลรับแต่อีตัวนะคะถ้ารับไป
สถิติ
นี่น้ำตาลรับแต่อีตัวแต่อีตัวเร็ว
ไม่จะค่อยป่วยหรอ
บอนะลำปีแรกไงก็ลำไม่เป็นเท่าไหร่
นี่น้ำตาล
อุ้ยลูกค้ามาหรือเปล่า วันนี้ขาย
ล่ำปีแรกก็มันอันเขาส้มแนวต่างเราเชิญครับเชิญเลยครับผม
เอาวันนี้งานสรุปวันนี้งานบ่ายเหรอ
งานบ่าย
แล้วทำไมไม่มาลำ
ส
มาชั่วโมงเดียวกันยังดี ไปไหนมาพี่ทันเหรอ
สแตมไม่อีกแล้วบอ
เข้ามาตีสอง
ก็ทันอยู่ดี เข้าใจว่าผู้ใหญ่บ้านน่าจะมาเนาะอย่างนี้นะเพราะดาราเข้ามาเยอะมาก
ดาราดารามาเยอะมาก
มาก
แล้วก็ชอบเรา
ปีหน้าก็ไม่ควรรับงานนะคะ
เชิญครับเชิญ
ล็อกคิวนะ
แต่อยู่คนเดียวเหรอ ได้ยินว่า
สแตม
เอาแล้วจะไปไหน เอาเขาว่าเขากลับเลย
แมน หลายหมองครับหนึ่ง
เอาแล้วไม่ได้ทำ
ไปตำรวจหมองนึงแล้วก็อีกคนหนึ่งอย่างไร
ฮะ
โอเค
สวัสดีครับวันนี้หัว
หนึ่งวันหนึ่งวันหลายงาน
ทำไมไม่อยู่
ถ้าร้านเข้าไปมันเยอะไหมมันก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
กลับทีเดียวมันดีกว่าไปกลับมาไหม
มือสองคนเขาเล่าเสียหายให้
ก็ได้ แม่ เรา
เอาหลาเมียเปียเรื่องเท่าไหร่ตะกี้
คนดูสองพันสี่นะครับผมกำลัง
สามพันสี่
สองกำลังดูคอมเมนต์ที่มันจะยาวอยู่
ว่า อืม ใช่วันนี้วันนี้ซอก็เข้าร้านด้วยซอเข้าร้าน
ซอซอบอ
สอบ ขอนสอบ
อ๋อเฮียก็เข้าร้านไม่ใช่เหรอ
จะพาหาเฮีย
เฮียก็เข้าร้านซอ
เฮียก็มาซอก็มา ป้าป้าอันนี้น่ะ
ไหนดูสิเอ้ยยังไงนี่
โลโก้ฟินแลนด์นะ
ฟินแลนด์คาเฟ่เลยเหรอ
ป้า
ลูกค้ามากถูกเขาไม่ได้บ้าน
เอา
ฟินแลนด์กับขอไปขอใช้เกียรติ
อันนี้นะส่งอันนี้นะส่งได้ สามจังหวัดชายแดนก็ส่งได้
เฮ้ยฟินแลนด์คาเฟ่อะไรเขาเรียกว่าอะไรคอนอะไรคอนเฟล
คอนเฟกคอนเฟก
เราจะส่ง
เอาซอสที่ฝาที่ซอ
แล้วอื่นเพิ่มเติมไหม สั่งรายการสองร้อยห้าสิบห้าบาท
เฮ้ย
เดี๋ยวกูยำก็แน่
อร่อยมาก
คอนเฟกฟินแลนด์คาเฟ่เท่าไหร่เนี่ย ฮะ ถูกมากต้นด้วยก็จะขายห้าร้อย
โอ้โห
คอนเฟกต์เครื่องทอง
ถ้าเป็นบอสก็ขายห้าร้อยนะเนี่ย
ตั้งตึกมาก
สี่เก้าเก้าพร้อมส่ง
เออ สี่เก้าเก้ารวมส่ง
ร้อยเดียวร้อยเดียว
เออ
นี่อร่อยมาก
ซอสแตมคนสวย
ไม่บอก
ใช่มาจากยาจากโพนทอง
หรอ ดูดิ
จะเป็นเตี้ยวนะแม่ ทำกินน้ำมัน
มาจากคนทองนะครับลูกค้าจากคนทอง
บ้าน
นี่เลย
มีพี่คนหนึ่ง
มาใหม่คอนเฟกซื้อกันเลย
เย้
เร็วๆนี้ที่ฟินแลนด์คาเฟ่
เย่ เย่เย่มานะ
นี่มีพี่พี่เขาจะมาจากยโส
ใช่ก็เป็นตัวแทนบริการคอฟฟี่ เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า
เห็นไหมล่ะมาถึงร้านก็เข้าเลย
ซ้อมมาไงวันนี้ลูกค้ามาเลยถาม
เห็นไหมล่ะ ซอซอเข้าร้านด้วย
คือเห็นคลิปยังเห็นคลิปตัวยัง
กี่กะลัดดิ
หนึ่งล้านก็ล่ะ
อันนี้เฮียซื้อให้เหรอ
โอ้ เฮีย
เฮียซื้อให้ซออันนี้หลายแสนอยู่
ไม่อันนี้เรียกแบบปะอันนั้นเรียกเฮียไหม
ให้ลูกค้าดูกันนะลูกให้ลูกค้าดูกันนะ ลูกค้าสามเมนูข้าวเหนียวเลย
ไปเสิร์ฟคนนี้ด้วยกับตัวเอง
อะไรอ่ะสแตมป์นี่ไงก็เสิร์ฟสีซอ
ตัวไหน
เสิร์ฟส
ซอบีอ
สอบโบเซ
อันนี้ของพี่ สองอันนี้นะ
ซอบอ
อ่าพี่คะ ให้ให้หนูป้อนไหมคะ
ฮะ
ให้ป้อนไหมคะ
วันนี้ลูกค้าเข้ามาตอนยังไม่มีลูกค้านี่ บ้านผู้ใด
บ้าน
รู้สึกดิ
สอนเกมให้หน่อยด้วยนะเออ
อ๋อแล้วลูกค้าด้วยไว้จำถือว่าทำไม คิดแต่ว่าบลูโตนสะพอ
ยี่สิบสาม
เออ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 ได้กูแล้ววันนี้
เพลงมาเสิร์ฟลูกค้า
สองอันแล้ว
ใจ
น่าอร่อยขนาดนั้นหรอ
อร่อย
ต่อมานั่งครับ
โอเค ชอบแบบนี้
ก็ยังดราม่าอยู่
ชอบ
เอาคือสิชอบ
สิมาสอนยังคะเขาที่เด็ดนี้ค่ะ
เออเออเออฝากไว้หน่อยนะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่
เอาดูคลิปเมื่อกี้หรอบอก
ไม่ถึงด่าบางนั้นนี่ไหม
เออ
ยาดามึงเอาเอากองหนามามึงไปสร้างสร้างระเบิดมา
กล้องหนาทำไง
หาสร้างอย่างกินเด้อ
ไม่หิวมันอ้วนเอา มันอ้วนน่ะมันจะเหมือนพี่นัตตี้
ออกค่ะเขาจะวางกล้องอีสอยไง้
โอ ย
เป็นซอ
ซอลอเซเล่
คือไหน
หนักขึ้นเลยเนี่ยอีก
โอ้
แล้วที่ไปตรงนั้นได้ไป
มันหนาเดี๋ยวเขาบอกเขาด้วย
เอามานั่งนี้โอ้ย
ป้าเจ้าของแต่งหนาเกินเบอร์แหม่บอมัน
บอ
นั่งข้างหน้าแล้วเนาะ
มอง เอาจริงเหรอ ทองก้อนกับบ้านเนี่ย
ทองสีไง
อายุมาอยู่มา ขนาดอยู่ข้างไหนนี่
ดูดูนี่มึงนี่ เอาของกับตั้งหนาขาวกับโทษหนาแหลนบ้าหนังละสีเลยแม่แซม
ขออนุญาตทาน
มาตบแป้งแม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
นาตีมึงเอาไปกินมือ
บางแม่นก มาลืมมาเห็นตัวน้องกับโน้ตเอาเกือบแม่แม่แม่ไหนด้วยมันทำไมลืม
ไม่ใช่
นักกลับขอนแก่นอะไรก็อุ้ยไอ
เอาแล้วนางแล้วนาง นางมานางกลับนี้เหรอ
ไม่แกเมาของแกรีบอุ้ยไอ้ไม่มีที่จอดรถไว้ไม่กล้าขับไม่อยากขับตอนกลางคืน มาตบหน้าแม่หน้าแหล่มากดูหน้าหน้าบอสโนตกับบอสบิ๊ก
โอ้ยโบโบตกเลย
ยอก
จ้างเป็นรายเดือนหรือรายวันคะตบหน้า
เอาคนแบบนี้
ให้
เอาผสมกันสองเลยมาสามเลย
ปวดปวดท้อง
เห็นหนาเอาเห็นหนาเขาเราไปของน้ำที่
กินบักสมฟรีหรือเปล่าไม่ได้เสียเงินกันเลยเจ็บท้องหรือเปล่า
เอาลงมาอีกนะ พี่น้องตอนนี้อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่นัดตีกเวลอด ซอไปเอาหลอดให้บอสเราซอไปเอาหลอดมาอันหนึ่งลูก
ได้เจ้า
ล่มบางแสงบอสตรงหน้าดำพะนะครับว่าฮบล่มให้นาตี้ เป็นเพราะลมเนี่ยเลยบอสหน้าดำ
ว่าบอสหนาดำไม่อยาก
เรื่องงับหัว
แมนฟิลเตอร์เอาหนีจากพญานอนแล้ว
มี
อันเป็นว่าอะไรไม่นั่น
งับหัวบอส
หัว เออมึงกับงานไปกว่ากูเชเบิ้งมันบ่งานกูดอกมันบ่ฮอดกูน บ่ฮอด
อย่าติงที่ล่ะ
บ่ฮอดกูดอกกูรอดอยู่
อย่าติง เห็นว่า ยิ่ง ปาดบอสหน้าขาวขึ้นมาก
ถ้าตีไทยลงมันต่อต่อนะ แม่แล้วแม่ก็เงือกขึ้นมันจะได้งอหางนได้ ฟินแลนด์คาเฟ่มาจ้า
นวดตรงไหน
ไลฟ์สด
โอ้ถ่ายคลิปต้องถ่ายรูปทำไมนี่
ไม่ต้อง
แล้วตี้มันเงือกเก็บยังไง
แม่แม่เอาเนี่ยคืนเนี่ยคืนไม่ได้สูตรลงสิ บอดี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวบังคลามนี่
อันนั้นด้วยเป็นบ้างด้วย
ดันดันลง
บ้างด้วยเออ
เออ
สูดอืม
คุณพ่อสวัสดีจ้า
อย่างนี้แม่
พ่อสวัสดีค่ะ
แม่ทำอย่างนี้
มาใส่คือยังใครเสือก็วิ่งมอไซค์
ห้าหกพันแล้ว
มาจากนี่ไงอยู่กับอยู่บ้านจันทร์ทั้งวันน่ะอ๋อ
เดี๋ยวรอไปแซมบอกก่อนนะ
เอา
มันหมดสุดแล้วใช่ไหมนี่
สุดแล้วแม่ล็อกเลย โอเคแม่ออกมาเลยนะ แม่ออกมาเลย
เอาขึ้นไปเองสิแม่เอาไปมาให้สูตรอารมณ์อีก
นัตตี้
มันต้อง
นัตตี้ว่าสุดแล้วนะ
มันต้องตึงมันต้องถึงข้อนั้นเลย
เอ อ ไทยแลนด์นี่ไหม ขยายขึ้นมาหลายแถบพนักงานมาจิ้มแม่ พนักงานเสียสีชมพูต่างนะ มีมีบอสีชมพูอยู่นี่ เอาแมน
ลูกค้าลูกค้า
เอาแมน เอาแมนด้วยจ้าเอาเดี๋ยวด้วยจ้า
มันเลยยางมาเก็บ
ก็ปูก็ปู
บอกบอก
มาแล้วเจ้า
จริงเหรอ
เพราะกูมา
ขอบคุณซาลู เอาเขาขึ้นมาความเพียรกันหมดนี่
จาก
เขาจะเอาจอบหรือเปล่า แบบย่างเขาลาดแล้วมาเลย
เขาปูขี้ไก่เหรอ
เอาสั่งแล้วสั่งกาแฟแล้ว
ก็พูดกี่ไกลเฉย
พนักงานเสียทีผู้ลูกค้ายืนอยู่มันอะไรบอก
หนึ่งสองสาม
มาเด้อพี่เลี้ยงข้าวเปียพี่นอนนะครับผมอร่อยสดใหม่ทุกวันนะครับผมรอดช่องจริงเหรอ
กินไปแล้วสองอัน เอาก็สองอันเองกินไปแล้ว
อืม
เชิญครับเชิญครับ
มาเด้อมาเด้อหุบลงข้างไหนนะพี่เดียวหุบหุบลงข้างไหนเนี่ย ลูกค้ามันยังมาแลกตัวนี้
อีหลีมาคนบอกหลายเรื่องจริง
หมุนหมุนเขามาก เมื่อกี้เหรอ
กินแล้วสองอันพี่กินนั่นเนี่ย
ไม่ลูกค้ามาเรื่อยๆช่วงเย็นไหม
ถึงว่าหนาเสือเลยว่ะ
คือบะเสือ
สวัสดีครับ
พระปูสวัสดีจ้า
โอ้ยปะโดนปะได
เขาตายไปยังอ่ะ
เวลคัม
อ่า
เริ่มรับประทาน
แม่มันอากาศพอดีหรือเปล่า
มาส่งใส่ตาปะเนี่ย
มาส่งส่งส่งเลยเด้อ
เปล่าเด้อ
ป้าที่รอเดี๋ยวบอสโนดบอสดา
น่ะเห็นบอเพิ่นเพิ่นก็บอกไม่ได้เธอว่าชนะแหละบิ๊ก
ที่ไปใส่ก็มานั่งปะเนี่ย
บอหน้าขาวบอกครับหน้าแหละ
เอา
มานั่งมา
คือมันจะมาเอิ้นป้า
นั่งใส่เนี่ย
มาไหนมาสื่อทาน
เนี่ยก่อนนะ
มาสื่อทานไปดังไฟ
คือว่าหลานเป็นหลานก็เลยหนังไปอยู่
เอามาแบบนั้นนะสัว เตาแก๊สกระดำดำ อันนี้มันเป็นนิสัยส่วนตัวนะขอโทษขออภัยนะต่อให้ป้าร่ำรวยเป็นพันล้านป้าก็ดังไฟเหมือนเดิม
แป๊บนึง เขาประกาศส่วนนี้จากเขาดอก
พี่โน้ตไม่ถามนะคุณหมอกรวินน่ะ
ครับ
เพิ่นนั่นเฮ็ดนาอยู่ไส
ก็อยู่
มีอะไรไหม
ป้า
โรงพยาบาลคลินิกเจ้าของตัว
ตอนป้าหกสิบปีป้าจะไปเฮ็ดนมเนี่ย อีหลีบ่ได้เว้าเล่น
แต่เนี่ยครับวงอยู่
ไม่ได้หยัง
ก็ทำให้มันติ่งตึง
เอาใหม่ไหม
ไปจัดกับพอซะ
ไง
เอาใหม่บ่
บอยบ่อ้วนน่ะดีแล้ว
บ่มีบ่มีอย่างเลยเมื่อกี้
กว่าจะอ้วนได้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
มันส่วนทางผม
ค่อยไปทำ
ไม่เป็นไร
หกสิบปีนะเดี๋ยวป้าจะ
ครับผมได้
เข้าไปหาใหม่ไหม
จองหมอกรวินนะ
ครับ ฮะ
ไปหาใหม่กันเลยหรอ
ใช่หลับพอหลอดไปใส่ว่าหัน คอยคอยก่อน
พอหลอด
หลอดใจไป
ก็หลอดเลย
พอหลอดไปแล้วดิพอหลอดแล้วไปเลยอันนี้พอหลอด
เอามันเดินเรียกมาอย่างนี่
เออพอหลอด
มันเรียกฉันมาทำไมเนี่ย
เราไม่ว่าหันเนี่ย
บอก
ว่าอย่างว่าเราว่าอย่าง
มันไปด่ามันไปด่าซุมนี่
เราไม่ยังเลย พอรอด
มันไปด่า
พอหลอดพอหลอดเราไปแล้ว
พอหลอดก็ไปแล้ว
แล้วเอาพอหลอดติด
มันไปดังด่าลูกมันอยู่จนเมื่อย
รู้จักมาม่าแล้วเดี๋ยวนี้
พ่อพ่อ
ลูกค้ามาตอนแรกอยู่ด้วย
พี่อะไรดังๆตายลูกสาวสวยก็ยังจะเลย
ที่เบื่อของสั่นลูกค้าอะไร
เออ
น้องซ้ายจะว่าละมู่เรื่อง
เฮ้ย สั่งมาเถอะบีก
พี่พี่เดี่ยวเสื้อฉันหรอ ไม่ใส่ครับ
สแตมว่ายังไงไปแอบจุ๊บจุ๊บป้าหลานป้าหลา
หนูไม่ได้แอบจุ๊บจุ๊บสักหน่อย
อย่านะ
เมื่อแสดงในเอิญซอ
อ่า นี่ดูแข้งป้าก่อนนะ จะมาแอบจุ๊บจุ๊บหลานป้านี่จ่ายเงินมาไว้ก่อนนะ
ผ่านไหมผ่านไหมคนนี้ผ่านไหม
โอ้ยอย่าเป่าจุจุกันเดี๋ยวสูหาเงินหาข้ามมันแล้วสินี่จูกันไปอย่างนั้นเมื่อยเนาะ
เมียก็เมื่อยว่าเบื่อบ่
ปวดแอว
คน
ปวดแอวหาเงินกัน
มานั่งเร็ว
นั่งไหนนั่งเลยนั่งกับแม่นั่งกับป้าเลยไม่เป็นไร
เอาเอาเอา ไม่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 ป้าจะไปแล้วป้าจะไปดังไฟต้มน้ำยายอีอื้อต้องไปด่างดากนะยายกี่เบงก็จะออก
อย่าเป่าไปดังมานั่งก่อน โอ
เข้าใจปะโอ้ยป่านวดหล่อมาก
้ ขอบคุณครับ
เธอเห็นมันนี่
แม่รู้ไหมว่ามัน
พันล้านนี่ ไปแล้วบ๊ายบาย
คือตอนที่กิน
จะบอกแห้งแต่ประกอบนางยังไม่ต่างครับปีนะเมียนั่นเลย
เจอเรือจะปาก
พวกหัวเวียดนามไงไม่ แล้วพวกเวียดนามแบบมันเก่งสุด
พี่ไก่นี่ไปบ้านแม่แม่เย็น
ใช่ไม่เย็นเลยครับ
หาโลนี่ใกล้ๆนี่
เอาก็ต้องไป จัดการส่งซอง
นี่เห็นคือเป็นหมดซ่องกันเลย ไม่ไม่เป็นภาพมา
เป็นเจ้าภาพด้วย
ซ่องเอาไห่หลังสวดไปไหมบอก
ให้แล้วพี่ให้ไปแล้ว
อ๋อ เจ้าภาพพี่น้อง
ควรรีดป่ะนี่
ร่วมเป็นเจ้าภาพครับ
รู้ตัวมั้ไม่ดีแน่ <laughs> งานอยู่ดี
อันไหน
เสือรีดแน่ดอก
ไหนมาเดี๋ยวขึ้น
รีบไปทัน
รีดเลยล้อซ่า
รีบรอ
โอ้ยสูงก็เป็นร้อยครับเนาะ โอ้เบียร์ไทยวิดีโอหันไปด้วยเนาะ เสียงอร่อยเพื่อนแม่แต่แซ่บไปดีเด้เค้กเราช่องอร่อยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะพี่กินหมดไปสองอัน
มันหอม พี่เขาบอก
ก็ว่าที่วันไหนเนาะ พี่น้องเพลงยูรีเดอร์ เปิด
มาคุณแม่มา คุณแม่เราเป็นหุ้นส่วนล่าง
แม่หน่วยแม่หน่วย เราบอกแล้วเราบอกแล้วเรามาดูเราจะเป็นคนจอแม่แม่แม่หน่วยมาครับมานั่งครับ
แม่หน่วยมา มามา
อาย
อายเฮ็ดหยัง
อายตัวเนาะ
แต่งหน้าเบอร์เดียวครับอันบอสบิ๊กอยู่
ฮะ
ไหนบ่หน้าเทศเดียวกันเลย
ไหน
แม่แซมทำไมหน้าผมแหล่
เฮ้ยเรากลับมานะ
เนาะบอกไปแต่เนาะ
เอากระโทษเดียวกันแม่โทษหน้าใสแม่เขากล้องเราแม่
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่หน่วยมาตลอดเลย
มาตลอดมาตลอด ยังมีหลายคนค่ะเขาเขาบอกว่าต้องให้แม่พามา
แม่พาลูกค้ามาหลายหลายพี่น้องอืมแล้วพาลูกค้ามาหลายหลาย ไปจนกว่าจะเจอบอสป่ะ
ใช่ใช่
หลานอันนี้คุณครูเขาอยู่กรุงเทพ
เอามาหมดเลยพี่น้องไปหมดเลยปะอื
คุณครูอนุบาลค่ะ
ม
ทางคุณครูนันทนา
หุ้นส่วนฟินแลนด์คาเฟ่เขาบอก
คุณสวน
หุ้นส่วนฟินแลนด์คาเฟ่
เราจะไปงานกี่โมงคะ
นี่แหละไปหน่อยไปงานศพต่อ แม่อันงานศพแม่เย็น
อันนี้
เสียอีสาน
อ๋ออ๋อได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ให้มันเห็นนี้ไหม
เออทานกับโพยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องรักเขาอยากถ่ายเขายังไม่ได้ถ่ายรูปเดี่ยวกับเธอเนาะ
ได้แม่
เดี๋ยวแม่วางฝากวางไว้นี่นะแม่ไปเอากระเป๋าแล้วแม่จะออกมาเลย
เออ อ่าโอเคครับ
เอาให้มันสวยที่สุด
รบกวนไหม
ได้แล้วแม่เอามาเลยแม่เอามาเลย
เผื่อบิ๊กจะต้องไปแล้วนะคะ
แม่อีกจะไปไปแล้วแม่
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โทษโทษลูก
เต็มถ้ามันแต่งแต่ง
อ๋อเอีย
มันก็จะ เร็วไอ้ส้มแบบท้องเปล่ามันสีมันหนามันไปทางนั้น
เพราะว่าหนูสวยไง
ไปตรงนั้นเองตรงนั้นเอง
เพราะว่าหนูสวย
บางงานเขาจะเป็นซอยเป็นหยังบ่เนาะ
ยังบอก
บางงานเขาจะเป็นซอยเป็นหยังบ่สันดอก
โอ้มันงามเลยมันแจงแบบท้องท้องเปล่าท้องอย่างอะเบิ้งหน้ามันได้นะ
แต่ว่าขาที่ ไก่แล้วซ้ำเสาครับพี่ได้คาเฟ่แล้ว
ไปเขาอีกโอ้ย
คนเรามันต้องใช้เวลาจ้า
มันต้องใช้เวลา
โอ๊ย
ไม่น่าอย่างล่ะ
ไม่สวยเลย
พี่น้องเอาถ่าตะบอดนอนเต็มเฟียดอยู่โอ้ย
เนี่ย คุณหนาเดี๋ยวมัน บิ๊กเดี๋ยวพี่ไปฆ่าเลยนะ หน้าเธอใส่ทุกหนาใช่มันเหล่อากาศอยู่
กระตองเนี้ยเราความจริงบอกว่าเขาเถ่าแล้ว เขาสิเป็นคือไปรุ่นไม่ลั่นอยากบ่ได้ดอก
ไม่ใช่ค่ะ เธอแต่งหน้าเกินไปหนึ่งเบอร์อยู่แล้วบิ๊กเบื้องหน้าพี่น้องเอามาเขาใกล้ๆนี่ยื้อป่ะครับ
แต่ซูเมอร์เนี่ยเขา no filter อีหลีแล้วเขา no filter แล้ว บอถ่ายได้หรือไม่ถ่ายบอถ่าย
สวัสดีครับทุกคนครับ มุนคิดถึงอุดรมากค่ะคิดถึงกับมาพี่น้อง ไปจนกว่าจะเจอบอสจะรีบมาเลยครับบอสอยู่บอสบิ๊กอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะครับพี่น้องกำลังกำลังนี่เห็นว่าปัดกล่องขึ้นเลือดแต่วะ
แม่หน่วยแม่หน่วยเฝ้าสองสามรอบ
เอาไม่ไม่ แม่มาสองรอบแล้ว
สองรอบวันละสองรอบแต่พาลูกค้าใหม่มาด้วยนะคะ
คุณฟังเนาะเราบอกครับถามมาผมจอด
ต้องหยอดเนี่ยต้องหยอด
ฟินแลนด์คาเฟ่จะดีบ่ดีพี่น้องฟินแลนด์คาเฟ่ไม่รู้ดีไม่ดีแต่บอยหม่องจะรถจะโอ้โหคนหลายครับ
ไปแล้ว
ไปหลายเมื่อเหนียว
แต่มันพอดีแค่หมูก็ไปเยอรมันแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่ะพี่คุณกีบค่ะไม่หมดสวยแล้วเนี่ย
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
เอ็นออกไอ้กีบข้างในที่เราเปิดข้างใน เอาที่สวยเด้อ
ถ่ายรูปสวย มืออาชีพ มืออาชีพมืออาชีพ
แต่มันก็งามที่พี่น้องน่ะมันงามแบบท้องกวาวทั้งสั้นเนี่ยเจ้าแม่แซ่บอกว่าหนานั่งโบราณพี่น้อง งามแบบหนาโบราณ ซอ
สบ
ซอฟอเซเว่น
ซอวอเซเว เขาบอกว่าจะมาเรื่องว่าฟินแลนด์คาเฟ่ไหมเธอ
หืม คือเป็นไงบ้าง
พี่บ้าน
อ๋อโอเค เอามาคนทองคนทอง
โอ้ยสออนอินฟูได้พี่น้องไล่ทีละสองกล้อง
ครับผมไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนต่อฮะ
เอาอยู่นี่แล้วเนาะ
มาแต่ใส่ก็ได้มาแต่อันนี้